นี่เต็มไปเบิดค่ะ พื้นที่หม้องนี้ มาแล้วบ่ วะ มาแล้วบ่ มาค่ะมา มันหลายวาลิน ยายเด้
ล้มแล้วเตี่ย
เออยายอ่อนเด้
ยายบ่ได้มา ยายกินข้าวพอดีมันเที่ยงแล้ว
อ๋อเออแล้วก็ยังเสกกระใบพอดีมันว่าไปนานบ่ มาลินเธอมาเบิ่งเนี่ย ถ้าพูดแม่นบ่เลยแต่ว้าวน่ะ
ป้าไม่ ป้ายังไม่ได้เก็บเตี่ย
เก็บได้น้อยนึงนี่ พอดีออกมาเห็นยายแล้วเก่าเข้าบ้านไปกินข้าวมั้งแล้วซิดเบ็ด
แล้วได้ปะ
แล้วก็ได้ประมาณนี้แล้วแล้วก็บ่หลายแล้วพอหมูแล้วเราก็กลับ
พอดีรถติดลมค่ะ
ร่มอยู่ตรงไหนอะ
ปากทางเข้า
ทั้งเข่าตรงไหน
นี่เด้ใกล้ๆนี่
อ๋อเปลี่ยนเขาเอาเข่ามาในพี่
ว่าที่ขี่เข้ามาฮอดพี่แล้ว
โอ้ตาย ออกแล้วติปะน่ะ
บ่ค่ะค้าหนองนี่ค่ะละค่ะ
<laughs> อย่าพอนะว่าสิได้ไปยุ่ย
กะ
กลับ
ค่ะว่าสิชัวร์ค่ะ
ฟังพุ่นกับมีได้พุ่นทั้งต้นนั้นป่ะ
จ้า
เฮามาแต่เช้าพอดีดอกมันยังบ่บาน
จ้ะ
นี่เก็บทีละดอก สะอ่อนเนาะว่าเนาะ ธรรมชาติสร้าง
หมกแล้วบัดนี้ก็ หมกใส่ผักอีตูนป่ะ
แม่นค่ะ
เสียบบักพริกดิบพร้อมหมก ตำ
สะอ่อนบ่
เสียมื้ออื่นอีกนะ
แม่นบ่
แม่น
มื้ออื่นกะว่าเอามัน
เสื้อขาวๆนี่ยังเต็มอยู่
พุ่นน่ะวะ
ทำไมเป็นเด็กน้อยไปเรียนวัด
เอา
เออ
เป็นสมัยเด็กน้อยเล่นวัดไปหยัง
ไปเรียนเลิกเรียนแล้วไปเรียนวัด ไปเรียนเต้าเรียนหยัง
จ้า
ไปเห็นเห็ดปวกอันนี้ละ
ปวกข้าวสารนะ
จ้าเอ๊ะเห็ดหยังวะว่าซั่นว่า
เออ
ก็เลยเก็บมา ให้แม่เบิ่งแม่ว่าเห็ดปวกข้าวสารหลายบ่หลายจ้า
กลับไปอีก
กลับไปอีกไปเอามาหลายๆซั่น
เออ
ตอนนี้มันอยู่ตรงที่ว่าเก็บแล้วบ่เด็ดฮากพร้อม
เออ
ไปล้างยากหลายแม่ก็จม แม่แล้วบอกว่าถอนต้นมันขึ้นมาแล้วก็เด็ดฮากมันนำ
อ๋อ
มาถึงบ้านที่ได้ซาวซาวซาวล้างเอาเลย
ไหน
นี่ค่ะเด็ดเรียบร้อยแล้วค่ะจ้าอันนี้ก็มีแต่ไปซาวน้ำล้าง
เด็ดขาพร้อม
แต่ซ่าเนี่ยแต่มันก็ดีดไปน่ะ
จ้าแม่นมันเฮาบ่ต้องเสียเวลา เบิ่งดูว่ามันเป็นเงาเป็นเงาอยู่ป่ะเห็นบ่
จ้ามันมาทันไงเด้ ก็คือมันได้ดีตอนนี้แหละตอนไม่ได้ดีอีกรอบ
อ๋อ พระสิทธิ์เพิ่นว่าหยังบัดนี้
มักง่ายได้ยากลำบากได้ดี
จ้า
ซ่าเนี่ยแต่ว่าเขาเด็ดไปสิแล้วก็สิมีแต่ไปล้างนะเรียบร้อย
อ๋อเด็ดขาออก
มันเอาเห็ดปวกนี่เหรอวะค่ะนะ
เอาอ่ะเตี้ย
จ้าปวกแค่น้อย
ปวกไก่น้อยปวกข้าวสาร เมื่อวานนี้น้องมาเล่นว่าได้เห็ดหยังก็
เห็ดบานคำค่ะ
เห็ดบานคำมันสิออกอยู่บ่
ก็ยังไม่แน่ใจจ้ะเพราะว่ามันก็ออกไปเรื่อยๆอยู่เด้อเอ้ย
เตี้ย
จ้ะแต่มันสิบานแต่ตอนค่ำ
เธอไปเบิ่งอยู่เด้อมื้อน่ะ
จ้า
เมื่อวานน้องวลินได้เก็บเห็ดดอกบานคำมันก็เป็นคือกันสิแม่นบ่เป็นพืชคือกันสิแม่นบ่
เป็นพืชคือกันสิละจ้ะแต่ว่าลักษณะดอกมันบ่คือกันแต่คล้ายกันอยู่ แบบว่าไข่แบบบ่คือค่ะ
เพื่อสิขึ้น เด้เปิดอันนี้เอาบ่น่ะดอกใหญ่ๆป่ะเปิดไหมเปิดต้นอันนี้สั่งเอาไปพุ่นของพุ่น
เอาค่ะ
เห็นบ่ มีบ่ตรงนั้นน่ะ
ดูกันค่ะ
ตรงนั้นบ่หลายคือตรงนู้นตรงเหงามันบ่
แม่นนี่พี่ค่ะ
เออเอาขึ้นไปดู โอ้ยมันหลายวะลินเอ้ยจนบ่รู้ว่าสิเอาหม้องใดแม่นบ่
เต็มเลย เมื่อกี้ขี่รถมาก็พ้อเรื่องแปลกแบบใกล้ตัว
เป็นหยังคะ
พ้อต้นกล้วยจ้ะ
ต้นกล้วยเป็นหยัง
ต้นกล้วยมีใบก็บ่เอิ้นใบกล้วยเอิ้นใบตอง
เนาะ
ก็เลยเห็นดอกออกลูกมาก็บ่เอิ้นดอกกล้วยเด้เอิ้นหัวปี
<laughs> เบิ่งท่าเก็บดูค่ะ
เอาสิล่ะงามอย่างไทยเนาะ
เพิ่นก็เด็ดรากพร้อม
จ้า มันจังบ่ยากภายหน้าค่ะ
เด็ดรากมันเชื้อมันแพร่ต่อ
จ้า
ก้านยาว
จ้าก้านยาว
ก้านยาว จ้ะ
บวกข้าวสารว่าติ สาเหตุที่เพิ่นเอิ้นข้าวสารนี่คือที่มันขาวเนาะ
จ้ะเป็นขาวเป็นพืชข้าวสารก็สิอยู่นำกันเป็นพืชเป็นหยังติ
จ้ะแต่บางคนเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยนี่มันก็สิเป็นหมู่เนาะคือลูกไก่เนาะ
ไปนำแม่มันเป็นหมู่
ปลาบ่อนที่ดีจะตกเบ็ดดีจ้ะว่า
ว่าหันยายเราก็มาซิดอยู่
ได้บ่
ได้สองตัวปลาขาวกับปลาเข็ง
แสดงว่าไข่มดตื้อเอ้ย
บ่ไข่ตักแท้
ทัก โอ้คันซั่นก็ไปตกหม้องยากๆดีกว่าคั่น
จ้ะโตว่าสิเริ่มสิลึง
หากัน
จับก้าน มันนั่นบานหลายเด้อเนาะวะ
จ้า
จับใส่มือ
อุ๊ย
อุ้ย
ดอกหักค่ะ
เอาตรงหม่องลำต้นมันไหมจับตรงลำต้นมันค่ะ
มันลื่นขึ้นนะคะ
โอ้ทรงกันโอ้ยดอกบานเต็มที่แล้วนะวะมึงไง
จ้า
คุณน่ะ
ว้าวหลายๆ
คือดอกคือปวกจิกเนาะ
จ้าคือลักษณะของ
คือโฮมคือหยังอะนะ
แม่น ลักษณะมันสิหน้าตามันคล้ายๆกันแล้วก็เห็ดปวกใหญ่เพียงแต่ว่าเขาดอกน้อย
จ้ะ
แต่คือบ่ขี่รถเข้ามานี่บ่ได้ย่างดิ
ย่ามันติดลม บ่เห็นยายอยู่ตรงหลังคลองพอดียายก็ว่าจอดรถไว้เนี่ย เนี่ยย่างอันผ่านอันป่าผักเข้าไปซั่นว่า
ลูกผู้หญิงตัวน้อยจอดรถคาซอยเพราะว่ารถติดลมน้ำไหลค่ะ
โอ้โหก้านบักใหญ่เลย
ก้านยาว
ก้านยาวจ้ะ
จ้ะ
โอเค
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่นะ <laughs>
ได้ทุกแนว
เอาแต่เพิ่นพาว่านะ
จ้า
แล้วเพิ่นบอกเขามาตั้งสะดุ้งนี่ละยามนั่นน่ะ
แม่นบ่
แม่น
มันนั่นดีติห้องมันแคบ
ห้องมันแคบแล้วบัดนี้ จ้าป่ามันแล่นมันก็ ไปได้คนละฝั่งอะนะ
ไผบอกเรามาตั้ง
ยายแหล่ เพิ่นมาตั้งสวนผักตัวนี้แหละ
อืม
เห็นไหม คันได้เห็ดแล้วปัจจุบัน เอาใบตองมานำเด้อว่าติบ่ว่าใบกล้วยติ <laughs>
เอาใบตองมานำแหน่ ไปห่อหมก
ไปถามหามีใบตองบ่เด้บ่ว่ามีใบกล้วยเด้
มันสิเพี้ยนคำว่ามาจากหยังบุ
บ่รู้คือกัน
ใบตอง
แต่เพิ่นพาเอิ้นมาแต่พ่อแต่แม่พุ่น
ใบกล้วย พ่อแม่เพิ่นพาเอิ้นเรายังหา คำนี้บ่ถูกเนาะ เอาไปห่อไปตองไปรองติเนาะแม่นบ่เอาใบไม้มารองซี้นะรองหมกรอง
พ่อใหญ่พรศักดิ์แล้วก็เป็นไปอีกแบบเด้อ บ้านเพิ่นเอาอันแนวอื่นเนี่ยรองน้ำตาพ่อใหญ่พรศักดิ์แล้วเอาใบตองไหม
เพราะว่า
พี่เตรียมใบตองไว้รองน้ำตาเดี๋ยวเพลงเรา
อ๋อ
<laughs>
ค่ะน้องวรินทร์ ได้ทุกวรรคทุกตอน ได้หลายหรือยัง
ยังค่ะ สะออนหลายค่ะ
นั่งเอาเลยค่ะพับแผบแอบขาเอาเลยน้องว่า
ค่ะ
เพิ่นก็สิได้ไปเอาะสู่ยายดอกเนาะแม่นบ่สู่ยายอ่อน
ประมาณค่ะ
จ้าประมาณนั้น
ไปถึงแล้วแล้วแต่คุณแม่ท่านจะ พิจารณาค่ะ
ปาดก้านยาวๆไหมวะ
จ้ะ
สอนบ่
สะออนจ้ะ
<laughs>
เสียงเจ๊ะๆบ่ได้ไล่หยังแต่เป็นเสียงดังๆจากคนสะออนเห็ด ฉันเบิ่งเบ็ดแล้วเนี่ยโอ้ยเขาท่าเบ็ดดีอยู่สนุก
มาแต่ไสเบ็ดอะ
เบ็ดเก่าแต่ปีกายนี่
อืม
เพราะว่าเห็นเบ็ดมันยังเหลี่ยมอยู่ เบ็ดบ่ได้เข้าสนิม
บ่ค่อยได้ซิดแม่นติปีที่แล้ว
แม่นๆ ลองสิเบิ่ง
เออ ก็เป็นขนมปังเด้อคือว่าขนมปังนี่มันเป็นสำเร็จรูปหรือเรามาเฮ็ดเอง
ขนมปังที่เขาตกบ่อเตี่ย
จ้า
มันได้หลายแบบแต่เราซื้อขนมปังมาแต่เอาเป็นของอันข้าวเม่ามันจะเหนียวมาแช่หัวอาหาร แช่หัวอาหารบ่ต้องใส่น้ำหลายเด้
จ้า
พอตัวหัวอาหารมันฟุขึ้นแล้วเขาก็ มันนิ่มอะนะ
จ้า
มันก็มาคั่นใส่กับขนมปัง แล้วมันจะมีไข่ครอบหรือไผ่เขียวอีกตัวนึง แต่ฉันมักไข่เขียวอันสีอันเขียวๆ
ไข่แบบใดจั่งใดนะ
ขนมค่ะมันเขาเขียนว่าไข่เขียวไข่ครอบ
โอ้ขนม อยู่ตรงร้านเขานั่นติร้านขายเบ็ดขายหยังแม่นบ่
จ้า มันมาคลุกใส่กันแล้วมันสิออกหอม บางคนก็จะมีเติม ด้วยไข่ค่ะแต่ต้องเป็นไข่เป็ดเด้มันจั่งคาว
อืม
บัดนี้บางคนที่เติมด้วยกากมะพร้าวค่ะ
อืม
มันเป็นเจ้าของมักตกปลาบ่อเนาะ
เฮาเฮ็ดเนาะว่าเนาะ
ตกปลาบ่อจั่งซั้น
จ้ะให้วาริน
แต่บางคนมักล่อปลาสวายปลาตะเพียนนี่เพิ่นสิเอาขนมปังแผ่นเลย
อื
ขนมปังแผ่นนี่เพิ่นสิเลือกใช้ของฟาร์มเฮาเพราะว่ามันเหนียว
ม จ้ะ
เกาะเบ็ดแล้วเพิ่นเฟี้ยงไปมันบ่หลุดค่ะ ขนมปังเพิ่นสิใส่เป็นแผ่นเสียบเบ็ดเลย แต่ก็ท่าน สิดีกับพวกปลาสูตรนี่ต้องปลาก้านี่ต้องเป็นกุ้งค่ะ เร็วปลาพวกนี้
กุ้งสดอะติ
จ้า ปลานิลก็มักกุ้งจ้า เป็นจั่งไปตกบ่อนะ
อืม
กี้โอ้ไปประจำไปเรื่อยไปทำไมไปขายของนำเพิ่นพู้น
อืมเพิ่นพาไปเดี๋ยวนี้เขาไปบ่
บ่จ้ะ
เพิ่นบ่ค่อยไป
จ้า
เพิ่นนั่นแล้วก็เพิ่นก็ซื้อมาแม่นบ่เขาตกเป็นจั่งใด
ไอ้เวลาขายของบัดสิกลับบ้านก็พากันซื้อกุ้งมา กุ้งใหญ่ก็ได้ค่ะกุ้งแช่บ๊วยนะ
อ๋อ
จานละ 20 บาทเพิ่นเฮ็ดไว้นะ
อืม
เอามาแล้วเรามาเด็ดเครื่องเด็ดกลางเสียบเบ็ดแล้วก็โยนลงโอ๊ยปลานิลนี่
โอ๊ยนี่เป็นสั้นๆเป็นนั่นเลยนะวะ
จ้ะ
สะออน อ้อสะออน
สวยงามมากค่ะ
ยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่ค่ะ
<laughs> ยังหลายอยู่ค่ะยอมรับว่ายังหลายอยู่ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ
อื่นมันก็สิบานเองน่ะ
อื่นน่ะติ
จ้ะ มันก็เก็บฟ้าวบ่ได้เนาะจ้ะ
มันเปราะแม่นบ่
แม่น
ดอกมัน มาดูเบิ่งอันนี้ ดินที่มันโผล่ขึ้นมาน่ะว่า
จ้า
<laughs> เก็บทีละดอกอะ นะคะ คือร่มเนาะร่มกลาง เห็ดปวก อ้าวโอ้โฮยาวว่ะ เออใช่ แต่ว่าอันนี้
แต่ว่าเห็ดเข็มญี่ปุ่นเฮามีเห็ดปวกข้าวสาร
เห็ดเข็มญี่ปุ่นเด้ โอ้พาดู ดูน้องเบิ่งเสือมันดูว่า
จ้ะมื้ออื่นโผล่อีกนะโอ้ตายกิ่งลงเนาะ
มื้ออื่นโผล่อีกบ่ อ่ะ ว่าอ่ะ เอาตกดอกนี่ดอกนึงงามๆเนี่ย มันตกนี่ตรงหัวเข่าตัวเนี่ย จ้านั่นแหละ
คันน่าจะเป็นดอกใหญ่ๆเนาะ
<laughs> ขั้นดอกใหญ่เขาได้เต็มกระตาเลยบ่กระตาใหญ่ๆว่า
จ้ะ เห็ดปวกจิกเห็ดปวกฟานเห็ดปวกตาบเห็ดปวกข้าวสารเห็ดปวกดง
คือกันบ่
ลักษณะดอกคือกันจ้ะแต่สีบ่คือกันเนี่ย
ต้นมันเด้ต้นก้านนี่มันเด้บ่คือกันนี่มันบ่
ไอ้นี่มันที่ขายาวจ้ะเห็ดปวกข้าวสารนะ กับเห็ดปวกจิกก็สิขาแม่นเห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจิกขายาวที่เขาไปเก็บอยู่ตรงเขาเก็บเห็ดน่ะ
ขายาว จ้ะเห็ดปวกจิกขายาว
จ้า
เห็ดปวกฟานดอกแดงเห็ดปวกตาบดอกใหญ่
นี่ก็ อ่ะขายาว ขายาวแต่ว่านี่เปาะโอ้ยว่ามันเปาะ
จ้ะ
พี่ว่าพี่เต็มเลยพี่
ได้เป็นบัวพวกมันนะ
แต่
ย่างขี้ดินขึ้นจุ่มโคกนี่บ่ทันได้บานวะ ดอกน้อยอยู่
เก็บ เป็นชั่วโมงแล้วยังบ่เบิดเลยนะว่าเฮา ได้บ่ได้บ่ลามลงมาทางใต้ไปว่าเห็นอยู่ป่ะ
โอ้สักตีลังกาทับหังเขาซะละ
<laughs>
เสด็จลงไหวพุ่นละ
เขาลุ้มต่อลุ้มนั่นเลยว่า
แม่นโตลงไหวพุ่นละค่ะ
ลุ้มสกรรมเลย ดูนะโอ้โหสวยมากว่าเก็บเลยค่ะเอาเลยค่ะ น้องวาอยู่สั้นทึง เขาเก็บบ่คัก เสียงรถตักพัน มันมีแต่ดอกน้อยๆวะ
มันบานเต็มที่
จ้า
เมื่อเดี๋ยวว่างๆเจาะคันสะดุ้งไว้ฮะ
จ้า ฝนมาบ่
แม่น ไปหาแต่งขาสะดุ้งไว้อีกไหมกันโอ้ย ขามันอ่อน
ยายดายังสะดุ้งต้วยดีดีบอกเราไว้ให้อยู่
ขวดจะผักอย่างเจ้า
ผักชีลาว
โอ้ ยายสอนลงไปขายใส่บุบักซีเราบ่เห็นรอบบ้านนั้นบ่
บ่จ้ะบ่เห็น เพิ่นส่งมั้ง
ส่งรถพูดที่เนาะ
จ้ะ
โอ้แล้วขายเองแบบฉันนะจังม่วน นั่งบ้านนั่นบ้านนี้ค่ะ
ท้องเอิ้นใส่คนแม่นบ่
แม่น คนก็จะว่าโอ๊ยขายอย่างอีกเนาะล่ะ ขายโน่นนี่นั่นก็ว่าไป
ยายสิพาปุ๋ยบ่ล่ะ
เอาทางป้าไว้นี่แล้วนะ
เด้อ
มันนั่นจักหน่อยกัน โอ้ยเนาะ
เป็นหยัง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอันนี้ไม่หยัง เอ้ย จิกือน้อย ดีแล้วคันได้ตื่นนะ โอ้ยมันใหญ่สุด
ตอนแรกมาเบิ่งอีกก็ได้เด้นะว่าเธอสิเชื่อฉันบ่
ได้
มันสิบานๆกันอีก
ไม่แดกตา ยังก็สิยังดอนเปลี่ยน บ่ละติ
ยังค่ะเธอมาเก็บข้างล่างพี่บ่
บ่ค่ะ
เป็นหยัง
ย่านแล่นบ่ทันค่ะ
เอาได้พ่อหมกบ่ล่ะซั่นน่ะ
ได้ค่ะ
แบ่งเอาเด้อมาลงมาหม้องเนี่ยหม้องถ่านฉันเนี่ย
ของฉันคือมุนแท้คือบ่คือของเจ้า
หวานี่ลงมาถ่านเนี่ยฉันบอกว่าดึงทีละก้านที่บอกน่ะมันจังสิบ่มุนลงมานี่มา
เจ้าเห็นแล้วเจ้าก็จะจม
มาลงมา
ว่าเห็ดฉันดำ
นี่ลงมาพี่ก่อนเดี๋ยวฉันออกนี่ให้ อ่ะ ลงมาหม้องฉันยืนน่ะเร็วลง
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวน้ำมันนี่เดี๋ยวมาเอาไหม
มันบ่ถนัดอยู่น่ะไปนั่งตรงนั้น
บอกเจ้าแล้ว ว่าอย่ามาหมุนมองนี้
เด็ดทีละก้านเด็ดทีละต้น
โอ้ยอยู่ตารางแม่นเบิดว่าเออ
จ้าแม่นเบิดเลย นี่ต้นค่อยตัวนี้เนี่ยเห็นบ่น่ะ
ค่ะ
เด็ดทีละก้านอย่าไปเอามือหยุมดอกมันเด็ดจับตรงโคนมันเพ นี่เห็นบ่นี่ฉันสิพื้ให้นี่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ย เอามา นั่นนั่น ตัวนี้คือเฮาบังเอิญเท้าไปถือกมันเลยมุน
ค่ะก้าวไปถือสิค่ะเหยียบซะเลยบ่แม่นบ่
บ่จ้าบังเอิญ
สิ่งสุดๆเด้ <laughs> เก็บออกให้หัน
โอ้ย บ่อยากให้พี่น้องได้เห็นนะคะนี่คือของผลงาน แต่ที่เก็บออกให้
เอ้ยน่ะ
เพราะว่าฟ้าวมันเป็นเวลาที่โดนแล้วก็เลยฟ้าวก็เลยแบบเร่งๆแหน่จักหน่อย บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากัน เดี๋ยวเราสิเก็บ ใบมันออก น้องวรินเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บซอยน้องวรินก่อนบัดนี้ ของสาวอีสานบ้านทุ่งพอแล้วค่ะเราไปเก็บซอยน้อง นี่ดึงใช่วะนี่ นี่ ดึงบางโคนต้นมันเปียจนจังบ่ติดมาหลายนั่น
ค่ะ จะพยายามดึงค่ะ
จ้าบ่ต้องหยุม
แม่มันก็ขึ้นมาน้ำเบิดนะ
หยุม หยุมแล้วดอกมันนั่นแตก เอาตรงโคนมันนี่ นะค่อยดึงทีละก้านละก้านดอก นี่เห็นบ่ว้านั่น สวยมากเห็นบ่
จ้ะ
จ้า
คุณมาเห็นรถเอารถก็มาจอดคาหลุมอยู่นี่คนไปใส่วะที่เนาะ
คนไปไสเราก็ถามหาคน คุณน่ะว่าโอ้ย
มันหมดเลย
แม่นหมดเลยค่ะแม่นหมดเลย เดี๋ยวเด้อ เอานี่ออกใหม่ก่อน จะเก็บซอยโอ้โห เป็นพืชเลย เก็บทีละก้านทีละก้านดอกเก็บนี่จับตรงใต้โคนดอกมันน่ะ
อย่าหากินพอกันนักสัตว์พิษ
ไม่มีดอก
เอา
จับตรงโคนตรงเนี่ยตรงก้านใต้ดอกมัน จังบ่แตก จับตรงใต้ดอก ตรงฐานเทิงนี่เด้ ดอกบ่ใหญ่บ่
ช่วยกัน เอายัง
ดอกบ่ใหญ่
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูฝน เห็ดที่มันเกิดตามธรรมชาติความชื้นของดิน พากันเก็บเห็ดปวกข้าวสารค่ะแม่หรือ เห็ดไก่น้อยแม่น้องวะ
ปวกไก่น้อยค่ะ
เห็ดปวกไก่น้อย
อื่นๆบ่คือกัน
บางพื้นที่เนาะ
จ้าเห็ดปวกข้าวสาร
เห็ดปวกข้าวสารบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นว่า
จ้า เห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามกดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามา เหยียบแตกแล้ว
ไปมาละ ร้อนอ้าวมากเลย
พอแล้วค่ะไปน้องวลินก็พอแล้ว ขึ้นมา เห็ดมันก็ยังเหลือหลายอยู่ค่ะ แต่ก็ได้พอกินพอหยังแล้วก็เลยพากันสิกลับนำไปปรุงอาหาร